สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำผัดซีอิ๊วเส้นเล็กใส่หมูทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมแช่เส้นก่อนค่ะ วันนี้ใช้เส้นเล็กอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แช่ในน้ำเป็นเวลา ห้า นาที ระหว่างที่เรารอให้เส้นของเราแช่ครบเวลาเราก็จะมาเตรียมหั่นคะน้ากันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีทำผัดซีอิ๊วค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณ ใส่กระเทียมตำลงไป จากนั้นผัดให้กระเทียมของเรามีกลิ่นหอม พอกระเทียมของเราเริ่มมีกลิ่นหอม จากนั้นเราก็จะใส่หมูชิ้นลงไป ผัดให้หมูสุกดีค่ะ พอหมูของเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป แล้วก็ผัดให้ไข่ของเราสุกดีเลยนะคะ พอไข่ของเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะเขี่ยไข่กับหมูไว้ข้างกระทะ ต่อไปเราก็จะใส่เส้นที่แช่ในน้ำครบเวลา ห้า นาทีลงไปในกระทะ เวลาเราผัดเราจะผัดกับน้ำสะอาดนะคะ เพื่อให้เส้นของเราสุกนุ่มดีค่ะ พอเส้นของเราเริ่มสุกนุ่มได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสหอย แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่คะน้าลงไป จากนั้นก็ผัดต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้คะน้าของเราสุกดีค่ะ พอผักของเราสุกได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีทำผัดซีอิ๊วเส้นเล็กใส่หมู เส้นเหนียวนุ่มไม่เละไม่แฉะไม่จับกันเป็นก้อนที่สำคัญทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เวลาเราทานนะคะเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายพริกป่น มะนาว หรือจะใส่พริกไทยป่นลงไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ง่ายๆ อร่อยๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าสูตรนี้เด็ดอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ